รีวิวบ้านน็อคดาวน์นะครับ ไอ้ที่เห็นไฟ
ไม่อะ
กระพริบกระพริบนี่ ในกล้องมันกระพริบนะครับแต่ของจริงไม่
เอาข้างในเลยเอาที่ยกไม่ไหวเลย
จะเสร็จแล้วจะไปรอไอ้นั่นที่นั่นนะ
มาข้างบ้านก่อนเลยครับมีปลั๊ก
เสร็จแล้ว
กันน้ำให้ใช้ นี่ครับ
แล้วสุกจริงด้วยนะงานเขาอะ
หน้าบ้านก็จะมีไฟอีก 2ดวง
พี่เขาไว้พี่ชูเขาบอกว่าก็หนามันเล็กเข้าแล้วเพราะพี่ไปตั้งเล็กไว้ใช่ไหมพอเล็กเข้าเขาไว้หมดเลย
ไปกองเข้ามากี่งาน
หรือว่าเดี๋ยวจะไปแฟนแล้วเต็มที่ก็3 วัน แล้วพอแฟนเสร็จปุ๊บ
นี่ปลั๊กด้านนอก
คือจะโทรบอกเลย
แล้วก็มีสายกาวด้วยครับ
ถ้าไม่งั้นน่ะถ้าพี่ตุ๊กเขาไม่มีงานเขาต้องต่อแน่นอน
อันนี้คือสวิตช์ สปอตไลท์ไฟหน้าบ้าน
แต่ยังห้องน่ะห้อยไว้ทำโครงไว้น่ะ
แล้วก็ดวงนี้ ที่เห็นห้อยมาเป็นสายไฟกล้องนะครับ
แต่รู้ว่าพอได้งานของเขานั้น
แล้วมีคนข้างตา
ก็จบเรียบร้อย
เรา ข้างตาแล้วก็ฝั่งนู้น บ้านหลังใหม่
รีวิว
ห้องตรวจนะ
นี่ไฟครัวสวิตช์ครัว
ถ้าจะต้องกินเลยนะเอาถ้าอะไรต้มน้ำเราลวก แต่ถ้าเราแกะลงมาเราแกะ
สวิตช์ไฟหน้าห้องน้ำกับในห้องน้ำ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น ก็เรียบร้อยครับหลังกำลังน่าอยู่
จะลงเรียม
ให้ตัวเองเปลี่ยน
เรียม
ให้ตัวเองเปลี่ยน
บอกว่ายานี่แต่ป้า ไม่ค่อยเรียม
โอเคจบเสร็จสิ้นนะพี่
ไฟออกมาสวยอะ
ดู
สปอตไลท์ติดไหม
ติดแล้ว แต่ในกล้องมันกระพริบใช่ไหม
อ่า
แปลก
มันเป็น LED มันจะไอ้นี่ยังไงก็ จัดว่าใส่ไฟสวย
ถ้าพังก็รู้นะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลงาน
แล้วพวกเก๋ไม่อยู่ด้วยอ่ะ
ช่างน็อตไฟฟ้าแอร์นะครับ